สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มนแซ่บเว่อร์นะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำแตงแล้วก็แหนมหมูนะคะ แหนมหมูอบนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะ ลงมือกันเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ตาแซ่บตาแซ่บ โอ้ย ฮ้อนหลายพี่น้อง มาค่ะ แซ่บๆกันจ้ะ แหนมหมูอบเอาพี่น้อง แซ่บแซ่บ พอดีกินแซ่บแซ่บ เฮ็ดกับข้าวเหงื่อแตกแตกพี่น้อง ฮ้อนหลาย ฝนจะตก ขออนุญาตซับเหงื่อ มะเขือ ต้นหอมญี่ปุ่น แซ่บแซ่บแหนมหมู โอ้ยพี่น้องมันเหรอ สลัดกรอบ ตำแตงแซ่บเว่อร์ ไปแล้วค่ะพี่น้องคะ แล้วที่นี่ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย